สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอานะครับในสุดสัปดาห์นี้ครับจะเป็นสัปดาห์ที่ 8 แล้วนะครับ เราจะมาว่ากันในคู่เอกของสัปดาห์เลยครับยูเวนตุสจะเปิดบ้านพบกับโรม่านะครับ รูปเกมที่จะเป็นครับยูเวนตุสเองก็ น่าจะ เล่นเน้นแบบรัดกุมไว้ก่อนนะครับด้วยฟอร์มการเล่นของเขาที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ลงตัวขึ้นเรื่อยๆครับในยุคการกลับมาของแม็กซ์ อเลกรีนะครับ 5 เกมหลังสุดเนี่ยก็เสมอ 1 ครับแล้วก็ชนะ 4 โดยเฉพาะ 4 ชนะ 4 ครั้งเนี่ย 4 เกมหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะรวดเลยนะครับ ก็ทำให้พวกเขาอยู่ในช่วงของความมั่นใจเหมือนกัน มาเจอกับโรม่าของโชเซ่ มูรินโญ่ครับที่ 5 เกมหลังสุดเนี่ย ชนะ 3 และแพ้ 2 ส่วน 2 เกมล่าสุดพวกเขาก็สามารถกลับมาเก็บชัยชนะด้วยความมั่นใจได้อีกครั้งหนึ่ง ทางด้านยูเวนตุสต้องเน้นเกมรับ ให้เหนียวแน่นไว้ก่อนนะครับก็เชื่อว่าโรม่าน่าจะ มาเดินหน้าบุกแต่ จะบุกแบบเต็มที่หรือเปล่าเนี่ยต้อง ดูแท็กติกของมูรินโญ่ในวันนี้อีกทีหนึ่งเพราะว่าเป็นการเจอกันระหว่างเกมใหญ่ก็เชื่อว่าโชเซ่ มูรินโญ่เองก็ไม่อาจจะไม่กล้าเสี่ยงเต็มร้อยเหมือนกันในการที่จะ แลกเต็มที่กับยูเวนตุสครับเพราะว่ายูเวนตุสเองก็มีเกมโต้กลับที่อันตรายเหมือนกัน ดังนั้นรูปผลการแข่งขันที่น่าจะออกมาก็คิดว่ามันออกได้ทั้ง3หน้าทั้งยูเว่ชนะโรม่าชนะหรือออกมาเสมอ แต่ผลเสมอเนี่ยก็เป็นมีโอกาสแนวโน้มที่คิดว่าน่าจะมากที่สุดนะครับสำหรับคู่นี้ก็ติดตามได้ครับถ่ายทอดสดทาง TrueVisions นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งคืนวันอาทิตย์นะครับช่วงเวลา 01:45 น.นะครับ ครับวันนี้เราก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราจะพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ